ไปเลย
โอเคสี่สามสองพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
งานวันนี้ Embracing Happiness สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
ครับ ก็ดีใจมากที่ เอ่อที่ได้มาร่วมงานที่ Central World เพราะว่า คือเราอะ เราออกไป World Tour หลาย ๆ เมืองมาก แล้วอันเนี้ยคือเราก็ไม่แน่ใจว่ากลับมาแล้วแบบแฟนๆยังจะรอเราอยู่ไหมอะไรเงี้ยพอกลับมาก็แบบ จริงๆก็ชื่นใจนะ เพราะว่าแบบภาพที่เห็นคือแบบโอ้สุดสุดลูกตาเลยเขาก็ยังแบบมารอเราอยู่มีชั้นสองด้วยน่ารักมาก ขอบคุณครับ
เป็นอีเวนท์ที่กลับมาเจอแฟนๆในรอบกี่เดือนคะ ได้รับหลักเดือนเลยได้ไหม
ประมาณเดือนหนึ่งเพราะรอบที่แล้วประมาณ
ครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่ทุกครั้งที่มาก็จะตื่นเต้น มีความสุข จริงๆไม่ว่าจะอยู่เวลาไปทัวร์หรือว่ามาอีเวนต์เล็กกลางใหญ่
เอาฝากให้แฟนๆมาเที่ยวงานนี้กันหน่อย
ก็งานนี้จริงๆ ถ้าอยากมาอะไรที่แบบความพิเศษมีความแบบยิ่งใหญ่ที่เซ็นทรัลเวิลด์จะใหญ่ที่สุดเขาบอก
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าที่เซ็นทรัลทั่วประเทศก็จะมี
Round House
เราเฮาส์บางที่มีคาเฟ่บางที่ก็จะมีเป็นจุดเช็คอินวิวจากห้องของเราแตกต่าง
ใช่ ใช่แต่ว่าที่นี่จะเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นเอ่อเป็น Line Friends World ครับก็จะใหญ่แล้วก็มันจะมีอะไรที่มันแบบ น่าสนใจกว่าที่อื่น แต่ว่าอาจจะต้องแบบเดินทางมาหน่อย
ถ้าแฟนๆมา อาจจะได้เจอพี่มายกับอาโปหรือเปล่า
ต้องเอ่อ
ถ้ามาเที่ยวอ่ะ
คือต้องบอกว่า เขาดาวเราได้เจอกันแน่นอน แต่ว่าที่ไหนยังไงขอให้ติดตามครับ ผ่าน Be On Cloud
ว่างว่างไหมล่ะครับ
อ่า
ว่างไปด้วยกัน
เออ
เอาว่างไปด้วยกันนะครับ
ต้องต้องบอกว่ายิ่งใหญ่แน่นอนครับผม
แต่ถามถึงวันนี้ก่อนวันนี้ชุดลุคแบบนี้ปกติเราแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่าคะวันนี้ดูสดใส
วันนี้ไม่ผมรู้สึกวันนี้อากาศหนาวเป็นพิเศษ
ตอน
รู้สึกมันหนาวมากประมาณเจ็ดองศาอะไรเงี้ย
หนาวจนกระโปรงเหงื่อออกอะเนาะ
เรียกว่าเป็นเป็นเหงื่อแห่งความสุข เออเพราะตอนเพราะตอนเห็น costume ก็แบบ โอ้เออเราเข้าหน้าหนาวจริง ๆ แล้วเนาะ
ไม่คิดถึงแฟนๆมันไม่ได้เจอนานเพราะว่าเราไปต่างประเทศ
<laughs> ใช่ครับ
พอมาเจอวันนี้เราแบบตื้นตันแค่ไหนเพราะเขายังรอเรามารอแต่เช้า
ตื้นตันมาก
ร้อยแต่ตีสามอะเขาบอก
เพราะเมื่อกี้เหมือนมีแบบแฟนๆที่ขึ้นไปบนเวทีก็ได้แบบเหมือนแบบ chit chat กันนิดหน่อย เขาบอกเขามาจากลพบุรีเลย แล้วเขาก็แบบว่าโอ้แบบเดินทางมาไกลมาก อืมงั้นแบบว่าคือมันเห็นใน Twitter ทุกคนมาร้องแต่เช้าตรู่ก็แบบขอบคุณมากๆครับขอบคุณในน้ำใจที่แบบว่าเดินทางมาเจอกัน วันนี้ก็ก็ก็ทางพี่หมายและผมก็คุยว่าแบบ เราก็ส่งความสุขให้อย่างเต็มที่อะ แบบ
อ่าถามถึงไอ้นี่ดีกว่า
ไปเจอแฟนๆต่างประเทศมาบ้างเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะเพิ่งจบไปกี่ประเทศ
ก็น่ารักจริงๆน่ารักน่ารักทุกเมืองเลย แล้วก็แฟนๆไทยก็แอบบินตามไปผมเห็นบางคนแถวนี้ก็บินตามไปหลายประเทศเลย แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าทุกที่มีความน่ารัก เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมี character บางอย่างที่ ที่แตกต่างกัน เช่นเวลาบางที่อาจจะกรี๊ดเราแบบนึงบางที่เขาอาจจะเรียบร้อยกว่า
ต่างวัฒนธรรมกันไป
ใช่
แต่ทุกแต่ทุกที่มีความสุข ผมว่าน้องๆทั้ง
ใช่
สิบหก คนรวมถึงทีมงาน ต้อง ต้องไม่รู้จะพูดแค่คำว่าขอบคุณก็คงคงยากเพราะว่าทุกคนมีความสุขมากๆจริงๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขซึ่งกันและกันครับ
คือคือต้องบอกว่า มันเจ๋งตรงที่เวลาเราไปเมืองต่างอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เราเล่นให้คน คนในชาติเราดูอ่ะมันคือแบบในฐานะคนไทยอ่ะเราได้เล่นให้กับคนแบบต่างเชื้อชาติต่างวัฒนธรรมดูอะแล้วเขาเข้าใจแล้ว enjoy ไปพร้อมๆกับพวกเราแล้วเขามาแล้วเขาแบบมันคือเขาเตรียมความพร้อมมาเขาแต่งแบบ costume ต่างๆมาแล้วเขารู้ว่าเราชอบอะไรเขารู้ว่าเอาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เตรียมมาแล้วอย่างแบบคือที่ผมประทับใจมากคือแบบโปร้องเพลง Fly Me to the Moon แล้วทีเนี้ยทุกคนร้องตามหมดเลยอย่างเช่นแบบ fly แล้วทุกคนก็ขึ้นแบบ fly me แล้วโปรู้สึกว่าโหทุกคนแบบ คือวัฒนธรรมอาจจะต่างกันนะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคือความรักที่ทุกคนมีให้พวกเราอะเหมือนกันทุกที่แล้วแบบว่าน่าน่ารักมาก แบบ ภูมิใจที่ที่เป็นเป็นคนไทยที่พากลุ่มคนไทยอ่ะที่มากกว่าห้าสิบกว่าคนเนี่ยไปเพราะนี่คือครั้งแรกเลยที่แบบว่า มันเกิดขึ้นนะก็ภูมิใจมาก
เราไปกันมาทั้งหมดกี่ประเทศแล้วนะคะ
ไปทั้งหมด
เอ่อ
ถ้ารวมเมืองถ้ารวมกรุงเทพก็สี่ห้าห้าเมือง
ครับ
ห้าเมือง
ถือถือว่า
นับเลขไม่ผิดนะห้าเมือง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นแบบว่า World Tour ชุดแรกหรือเปล่าคะจะมีแบบต่อต่อไปอะไรยังไงไหม
เฟสสองจะเริ่มเมื่อไหร่
ถึงขั้นเป็น phase แล้วนะอ่ะ
ต้องบอกว่ามีเร็วๆ
สเลดสเลดเข้าคอพอดี
ต้องบอกว่ามีเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าคือคืออย่างที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเมืองไทเปที่พวกพวกเราไปอ่ะเขาก็น่ารักมากเพราะว่า คือเหมือนเขาเป็นเมืองแรกที่ทางเราเปิดขายบัตรแล้วพวกเขาซื้อพอเขาซื้อเสร็จปั๊บมันโซเอาไวมากเราก็เลยเปิดรอบสองให้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย แบบ แฟนๆนี่ส่งพลังแล้วก็แบบน่ารักมากจริงๆงั้นคือการที่มีเฟสสองก็จะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วต้องบอกว่าที่ที่เราจะไปคือแสงสีเสียงคือพวกเราจัดเต็ม มากมากแบบโชว์แต่ละคนแล้วที่ดีใจกว่านั้นอีกคือนักแสดงสิบหกคนของพวกเราได้ไปครบหมดเลย คือต้องใน Southeast Asia แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่า
อาจจะข้ามไปไหนจะข้ามไปไหนจะข้ามไปไหน
ทวีปอื่นๆเราจะไปไหนบ้างเพราะว่าทางเราก็มีแบบกิจกรรมเยอะมากและอย่างเขาดาวเนี่ยต้องติดตามว่า Be On Cloud จะทำเซอร์ไพรส์อะไรรับรองว่าพวกเราได้เจอกันแน่นอน
อย่างหลายคนนึกว่าเป็นที่ไทยเขาดาวก็มีโปรเจกต์ของพวกเราแบบสิบหกคนมาโพสต์
อ่ามามาหินเมื่อวาน
ผม ผมพวกผมมันดูน่าสงสัยขนาดนั้นเลย
อาโปไม่เท่าไหร่แต่พี่มายไปแล้วนะพี่มายน่าอยากจะพูด
เออพี่มายพี่มายต้องเก็บอาการแล้วล่ะพี่มาย
อ่าเหรอไม่ได้มีพิรุธขนาดนั้น
พี่มายว่ายังไงในโปรเจกต์เขาดาวของเราทั้งหกคน
ก็ ก็
ก็พอจะพูดได้หรือยังคะตอนนี้
ก็
คือจริงๆรายละเอียดก็ก็อาจจะกำลังคุยคุยกันอยู่ว่ายังไง
เอาเอาที่ spoil ได้ค่ะ
คือถ้าพูดไปแล้วชอบว่าผม spoil แล้วพอไปถึงเวลาจริง มันไม่เป็นตามที่ผมบอก ไม่แต่ว่าคือ คือจุดประสงค์ของเราทุกคนที่คุยกันคืออยากให้ มันเป็นสิ้นมันเป็นสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทุกคนได้ enjoy ร่วมกัน ทั้งแฟนๆทั้ง สิบหก คนแล้วก็ทีมงานเบื้องเบื้องหลังทุกคนก็เลยอยากที่จะทำอะไรให้ มันพิเศษแล้วก็สร้างความสุขในกลุ่มของเราส่วนรายละเอียดเป็นยังไงต้องต้อง
ต้องรอติดตามนะจ๊ะ
ตอนนี้เริ่มซ้อมกันยังครับ เริ่มซ้อมกันยัง
เอ่อ
เออเออ
เออจบแล้วแต่
เออ
บ้าเหรอ
แฟนๆก็คือเคลียร์คิวรอได้เลยเนาะ
คือ เกียร์กีรอได้เลย
ทีรอได้เลยคือยังไง
แต่ว่าขอไม่บอกว่าคืออะไร
ต้องถามว่าจัดใหญ่แค่ไหนเพราะว่าเห็นทุกปีบอกว่าจะจัดก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเออมันยังไง
อ่า ไม่แน่ใจว่าใหญ่แค่ไหน ขึ้นอยู่กับ การเตรียมงานแล้วก็การตอบรับของแฟนๆด้วย
อันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมไหม
ตอบ
เออแล้วเห็นมีเห็นมีป้าย
เพราะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีโพสต์อะไรเออแบบ
เออ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าเห็นทางทีมคุยว่ามันร้อน
ราช
ก็เลยขอจัดในฮอลล์ดีกว่า
อ่ะแสดงว่าแสดงว่าไปในฮอ
อ๋อ
ไปในฮอ
พี่มายจะมีอะไรจะเสริมอโปไหมครับที่อโปพูดมาเมื่อกี้
อาโปบอกว่าจัดในฮอลล์
เออ
ครับจัดในห้อง
พี่มายพี่มายว่าพอแถวไหนคะเนี่ย
คู่ก็เตรียมเตรียมเตรียมซ้อมเตรียมโชว์แล้วใช่ไหม
เอ่อ
อิมแพกอีกหรือเปล่าอิมแพกอีกหรือเปล่าแฟนๆเยอะ
เอต้อง
ทางนี้ถามหนักๆเลยครับ
มากเลย
มันเป็นฮอที่คุ้นเคยหรือเปล่าคะ
ก็เชื่อว่าคุณเคยสำหรับแฟนๆหลายๆคนอ่า
คืออาจจะเป็น
จะมีสัก
ที่ที่แบบรู้สึกว่าเอ่อมันเดินทางง่ายด้วยแหละ
อ่า
เออมีมาแล้ว
ก็คือต่อไปนิดนึงก็จะหลุดแล้วละเนี่ย เอามาว่าถ้าเกิดถามเรื่องซ้อมคือสิ่งที่ซ้อมอยู่คือเอ่อซ้อมในการถ่ายหนัง
เตรียมตัวเวิร์กช็อป
หนังไทยเหมือนได้ยินคุณพูดมาว่าชื่อเรื่องจะออกแล้วแต่ว่าการเตรียมงานอยู่ข้างหลังเนี่ยคือทุกๆคนเขาเขาร่วมงานแบบระดับโลกมากันหมดอ่ะซึ่ง ทางพี่มายและโปทางทีมก็ก็ดีใจมากที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขาและพวกเขาก็เต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทหรือใดๆก็ตามหรือแบบนักแสดงที่จะมาร่วมเล่นอย่างเงี้ยก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นความภูมิใจหนึ่งของของของโปและทีมในฐานะคนไทยอีกชิ้นหนึ่งครับ
ก็เขาให้เกียรติเราเราก็เต็มที่ครับ ครับ
พี่ขออนุญาตถามเรื่องนึงค่ะอ่ะพอดีมันมีก่อนหน้านี้ทางค่ายเรามีการแจ้งข่าวว่าแบบมีแฟนคลับเนี่ยที่แบบแอบอ้างว่าสนิทกับศิลปินเพื่อที่จะเหมือนเรียกเงินมาซื้อของอะไรเงี้ย ทางของเราเนี่ยเคยโดนเหตุการณ์นี้บ้างไหม
คือถ้าส่วนตัวผมตามตรงเลยรายละเอียดเราอาจจะไม่ไม่รู้
ค่ะ
ลึกมากด้วยด้วยช่วงโควิด จะโฟกัสหน้างานไปแต่ว่าได้ยินมาแวบๆแต่ถามว่าตัวเองโดนไหมส่วนตัวผมไม่ได้โดน แต่ว่าแต่พอผมได้ยินผมรู้สึกเฮ้ยเป็นห่วงมากกว่าเพราะจริงๆแล้ว คือ
ไม่อยากให้เกิดขึ้น
น้องๆพี่ๆหรือใครก็ตามบางทีเงินมากน้อยมันก็เรื่องนึงแต่ว่ามันโดนหลอกมันก็คงไม่ค่อย แล้วอีกอย่างคือเราไม่อยากให้เขาแบบ โดนหลอก
คือเราก็เป็นห่วงแฟนคลับ
เสียเสียเสียใจ
ใช่
จริงๆเรารู้สึกไงมันกระทบกับความรู้สึกเราที่เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับการทำแบบนี้แล้วมีคนแค่ไม่กี่คน เรา
บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันมีคนรักมันก็มีคนที่ไม่รัก แล้ว คือต้องบอกว่าแบบ ก็เป็นห่วงที่พี่มายบอกแล้วอย่างอย่างถ้ามีอะไรหรือว่ามีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามทาง Be On Cloud หรือว่าทางบ้าน Official ของของของนักแสดงทั้งสิบหกคนเนี้ยจะได้ safe เพราะว่าอย่างที่ อย่างที่ตัวพี่มายบอกว่าอย่างสมมติเราเต็มที่กับอะไรเงี้ยแล้วพอเขาโดนเงี้ยเขาจะเสียความรู้สึกอืมก็คือเหมือนแบบอยากให้เขาได้มีความทรงจำดีๆอย่างเงี้ยได้ได้เจอสิ่งดีๆที่พวกเราเต็มที่มอบให้เหมือนกัน
หลังจากที่ทางค่ายออกหนังสือออกมาแล้วเราเรื่องนี้มันเงียบหายไปเลยครับ
จริงรายละเอียดต้องถามทาง เอ อาร์ เอ ต่างๆเพราะว่า ว่าไงครับมาสัมภาษณ์ด้วย
แต่ว่าอันนี้
แต่ว่าแต่ว่าคือทางทางทีมทางค่ายเนี่ยคือพยายามจัดการให้ไม่ไม่เกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นให้มันดีที่สุดเพราะว่าสงสาร
เหลือน้อยสุด
สงสารพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เขาโดนโดนหลอก
ใช่
ก็คือทางค่ายรับทุกคนเท่ากันหมด
ก็ก็ก็ได้
แต่ว่าแต่ว่าทุกทุกคนจะได้ทำงานหรือว่าทุกคนจะอยู่ในที่ที่เหมาะสม
อืม
กับ กับตัวเองอะไรเงี้ยอืม
แต่อย่างตอนนี้ก็มาตรการมันก็ชัดเจนมากขึ้นเนาะเรื่องนี้
ใช่ครับก็
เรื่องตรงนี้
เอ่อจริงๆคือต้องบอกว่าคือฝ่ายกฎหมายของทางบริษัทเขาก็เอ่อจัดการเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเขาเขาเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้แบบมันเงียบหายไปอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเกิดขึ้นได้กับทุกที่กับทุกคน
เขาไม่ได้ออกเตือนนะครับเขาเขาออกมาเพื่อ
เพราะว่า อืม
follow up
ก็คือชี้แจง
ไม่ไม่ชี้แจงออกออกเพื่อ follow up ให้ก็ก็ก็ดำเนินการ
อืมใช่
ไม่ไม่ไม่ได้แค่ออกเตือนออกเพื่อดำเนินการจริงๆดังนั้นมันอยู่ในช่วงดำเนินการเพื่อเพื่อจัดหาเพื่อไม่ใช่จัดหาเพื่อหาตัวคนที่ทำ
ครับ อืม
รายละเอียดพี่ไม่แน่ใจจริงๆ
แต่อย่างของบ้านเราก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะของเราสองคนแบบไม่ไม่
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่า ทางทีมเราดูแลดีมากเขาเขาก็จะให้เราตั้งใจทำงานไปแล้วเขาก็จัดการเบื้องหลังเองเนี่ยเนี่ยเอ่อคือคือเห็นเขาหน้าตาสดใสเงี้ยคือต้องบอกว่าเบื้องหลังคือเขาจัดการแบบวุ่นมากแล้วพวกเราเพิ่งกลับมาจากเอ่อต่างต่างเมืองต่างประเทศกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็ก็มีการจัดการค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อันนี้เอาเรื่องหนังอันนี้จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
เอ่อต้นปี
ก็คือหลังจากเขาดาวน์เสร็จ
หลังจากหลังจากใช่ช่วงสิ้นปี จะได้ดูหลอกถามเก่งจังเลยอ่ะ
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ช่วงนี้เรามีเวลาแบบว่าพักผ่อนกันบ้างไหมคะแบบว่ากลับมา ช่วงแบบปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะเตรียมแบบไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรกันบ้างไหมเอ่ย
ก็
จริงๆจริงๆเราสองคนของพี่ก่อนนะที่กลับมาก็เตรียมตัวหนังนั่นแหละครับเราก็มา follow up ร่างกายก่อน ร่างกายให้ตรงกับ character ก็มีเรื่องของกระโปรงเรื่องของ pre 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 work ของตัวบทนะครับที่เราต้องมาคุยกันมา shape ให้มัน ใกล้กับสิ่งที่น่าจะดีที่สุดครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ขอขอย้อนเมื่อกี้ขอย้อนเมื่อกี้นิดนึงจะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่
ได้ดูในปีหน้าแน่นอนครับผม
ต้นปีเลยไหมคะหรือว่า
ต้นปีไหม
ต้นปีไม่น่าตัด
<laughs>
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องจะบอก
ต้นปีถ่ายมันไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ชื่อเรื่องจะได้ทราบกันเมื่อไหร่
ชื่อเรื่องจะได้ทราบไม่แน่คือจริงๆคือตอบอะไรไปก็ไม่แน่ใจเลยเพราะว่า
ประกาศพร้อมเขาดาวเลยไหม
คืออย่างนี้
สมมุติเราตอบอย่างหนึ่ง
คืออยากบอก
ทางค่ายบอกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
อยากบอกแต่ว่ามันอยู่ในช่วงกระบวนการจัดสรรให้มัน
ใช่
คมที่สุดดังนั้นถ้าบอกบอกผิดไปไอ้
อ่า
<laughs>
นี่โดนบ่น
โอเค
ก็เลยแบบ กลัวบอกผิดแล้วเดี๋ยวแฟนจะผิดหวัง แต่ว่าปีหน้าแน่นอนแล้วก็ถ่ายตอนช่วงต้นปีไตรมาสหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าคือแบบพลังยังเหลือเตรียมพร้อมทำงานอ่ะไม่แบบว่าเอ้ยไม่ได้อยากพักอะไรใช่ไหมคะเตรียมตัวเต็มที่
พลังเหลือมากเพราะว่า ก็ก็อย่างที่บอกเนี่ยอย่างวันเนี้ยแบบแฟนๆเยอะมากแล้วอย่างแบบแต่ละเมืองที่เราไปอ่ะคือต้องต้องบอกว่าแบบ เพราะว่าไม่ใช่แค่แฟนๆที่ไทยพอมันมีแฟนหลากหลายที่อะมันเลยทำให้เราเหมือนมีพลังขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆคือทุกคนเขาตั้งตารอดูผลผลงานใหม่ๆหรือดูสิ่งใหม่ๆที่พวกเราทำกันอยู่นะ ก็ก็เลยเขาเรียกว่าเป็นแรง drive เป็น passion ให้เราแบบทำงานดีๆออกมาให้พวกเขาอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
คล้ายๆที่โปบอกสิ่งที่ผมพูดในคอนเสิร์ตที่ไทเป ส่วนตัวเองหน้าที่ของผมคือการสร้างความสุขให้คนการ give and take ความสุขซึ่งกันและกันดังนั้นถ้าเรามีโอกาสเราก็ต้องทำเดี๋ยวเหนื่อยค่อยไปเหนื่อยตอนแก่
อืม ใช่
สำหรับผมนะโปน่าจะเหมือนกัน
ของของผมด้วยผมก็ยังแบบเต็มที่
จะมีเรื่องงานเพลงอะไรบ้างไหมคะอาจจะเป็นแบบงานผลงานเพลงหรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่ใจครับเพราะพวกเราก็คิมูลัส เออ
พี่ไมค์ซ้อมกีตาร์อยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ก็ก็ซ้อม
ถามเลยพี่ไมค์เขาลงอัดยัง
พี่ไมค์เข้าห้องอัดหรือยังคะตอนนี้
อยากเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะไป
อ่า
อืม
แต่ว่าเราก็มี คนในทีมที่ฝีมือดีเจฟเองก็ก็เก่งก็ produce ได้ดี
ใช่
ค่ะ
จริงๆก็อัดกีตาร์ได้เลยแต่ว่า ก็ยังไม่มีเวลา
เอา
แล้วก็
อาทิตย์หน้าจะมีเวลาก็ได้นะแต่ตอนนี้ไม่มีเวลา
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนนะ